ฮือฮาทั่วโลกคนแรกของเกาหลี ยืนยันแล้วพระเอกตัวท็อปคนนี้จะร่วมงานแสดงระดับโลก The Marvels แม้ผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดของพัคซอจุนในเรื่องที่ชื่อว่า Itaewon Class จะลาจอไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ แต่กระแสความนิยมและความรักที่มีต่อตัวเขานะครับ นับวันยิ่งจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และตัวละครอย่างพัคแซลอยนะครับที่เขาแสดงก็เป็นที่จดจำและได้รับความสนใจตั้งแต่ทรงผมอันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ แต่ล่าสุดนะครับก็ทำเอาแฟนคลับได้เฮกันอีกครั้ง เมื่อมีการยืนยันแล้วว่านะครับพัคซอจุนเนี่ยจาก The Itaewon Class เนี่ยจะได้ร่วมงานในภาพยนตร์เรื่อง The Marvels นั่นเองนะครับโดยข่าวนี้ออกมายืนยันจากสำนักข่าว Star News Korea จากประเทศเกาหลีใต้นะครับคอนเฟิร์มแน่นอนนะว่าพระเอกหนุ่มคนนี้เนี่ยจะได้เล่นเรื่องนี้แน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆชาวไทยที่เคยดูผลงานของเขามาแล้วนะครับจาก Itaewon Class ก็จะได้เขาเห็นนะครับร่วมแสดงใน The Marvels ด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยกำลังจะบินไปที่สหรัฐในช่วงกลางปีนี้นะครับเพื่อเริ่มการถ่ายทำนะครับในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง